สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะพามาดู มะนาวยักษ์นะครับ ปลูกมะนาวยักษ์2 ปี ก็ติดดอกนะครับ แล้วก็เป็นดอกที่ออกมาเยอะเลยนะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเพราะอะไรถึงออกมาเยอะขนาดนี้นะครับ ผมปลูกมา2 ปี ต้นพันธุ์ขนาด สูงเท่าหัวเข่านะครับ ประมาณ50 เซนติเมตรนะครับนี่ครับ พุ่งนะครับ โตเร็วมาก ส่วนอีกต้นหนึ่งต้นนั้น ก็จะต้นเล็กกว่า ต้นนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะติดดอก ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ว่า ผมได้ฉีดพ่นอะไรให้บ้างแล้วก็ใส่ปุ๋ยตัวไหนนะครับ ก็จะปลูกไว้ใกล้ๆกับ อันนี้ก็จะเป็น ฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจู ดกนะครับ ลูกเต็มเลยครับ สุกแล้วก็มี รสชาติดีนะครับรสชาติหวานหวานกรอบอร่อยนะครับอันนี้กิมจู อันนี้ก็จะเป็น ลองกองนะครับก็ปลูกไว้ใกล้ๆกับลองกอง ลองกองผมก็ ยังไม่มีเวลามาตัดหญ้าให้นะครับ ทำหลายอย่างนะครับ ทำหลายอย่างวนไปเวียนมานะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับดูดอก อันนี้ก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ อันนี้ครับดูดอก ติดเยอะมากนะครับ นะครับ ออกทั้งต้นเลยนะครับทั้งต้นเลยข้างบนเนี่ยก็มีนะครับข้างในพวกนี้นะครับ นี่ครับข้างล่าง เนี่ยมันจะเป็นช่อละเยอะนะครับติดเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องไปคอยลุ้นดูกันว่า แต่ละช่อ จะติดผล ประมาณเท่าไหร่นะครับ ปุ๋ยที่ใส่ให้นะครับ ผมก็ใช้เป็นปุ๋ยที่ใช้กับทุเรียนนะครับ ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด เป็นตัวหลักนะครับ ใช้ร่วมกับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอก็หว่านไม่เยอะนะครับหว่านพอผิวๆบางๆนะครับ ส่วนมากก็เป็นปุ๋ย ขี้ไก่ ปุ๋ยอินทรีย์ ตัวหลักยืนพื้นเลยนะครับ ผมก็ใส่ที่โคนต้นแล้วก็ใส่กระจายที่นี่ครับ ใต้ทรงพุ่มเขานะครับ ก่อนที่จะติดดอกนะครับ ก่อนที่จะแทงดอกแบบนี้นะครับ ผมก็พ่นเป็น แมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียม แคลเซียม แล้วก็โบรอนนะครับ ทางใบ ผมพ่นให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของแมลงนะครับ ผมก็ใช้เป็นอินทรีย์นะครับ ใช้เป็นอินทรีย์ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เคมีนะครับ ใช้เป็นอินทรีย์ ก็เป็น ตัวเดียวกันกับที่ผมใช้ เป็นปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ที่ผมใช้นะครับ ดูนะครับ ดูดอก ต้นนี้ก็ไม่ติดนะครับ ต้นนี้ยังไม่ติดดอก อันนี้ก็ลองกองอีกต้นหนึ่ง ลองกองก็โตช้านะครับโตช้าปลูกมานานแล้วนะครับนี่3 ปีกว่าแล้วนะครับ ได้เท่านี้ ดูดอกนะครับ ลูกมันจะโตนะครับ ลูกเท่ากำปั้นเนี่ยนะครับมะนาวยักษ์นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูดอกข้างบนนะครับ ช่อนี้จะช่อใหญ่ นี่ครับ ติดดีนะครับผมว่าติดดีมากนะครับ เนี่ยออก ทยอยออกมานะครับ มีช่อมี เริ่มเป็นลูกเล็กๆนะครับ แบบนี้ก็ ติดลูกแล้วนะครับ อันนี้ก็5 ลูก ก็ไม่รู้ว่าลูกนี้จะโตไหมนะครับ6 ลูกอันนี้ก็หล่นลงไปแล้วหล่นแล้ว ถ้าช่อละ4 ลูกเนี่ยลูกเท่ากำปั้นเนี่ยเพื่อนๆดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กิ่งมันจะโน้มลงขนาดไหน มะนาวยักษ์นะครับ แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอน ผมพ่นให้ ทุก10 วันนะครับช่วงนี้ พ่นเลยนะครับ ธาตุอาหารนะครับ3ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ แมลงดังที่ผมกล่าวไปนะครับเป็นอินทรีย์นะครับ พ่นให้ปุ๋ยก็ ปุ๋ยขี้ไก่ยืนพื้นนะครับ กระตุ้นด้วย สูตรเสมอนะครับสูตรเสมอ การให้น้ำก็ตอนนี้ก็ให้น้ำชุ่มนะครับ ดูดินนะครับ เนี่ย นี่ครับให้น้ำชุ่มประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังสร้าง ผลเขานะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็มาดูมะนาวยักษ์นะครับ ที่ปลูกไว้ตรงนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชมครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ